ทางเราถือกันมากเลยว่าไปราหูกับพระเกตเนี่ย ไปอยู่ที่ไหน ที่นั่นมีปัญหาที่นั่นน่าคิดที่นั่นน่าน่ากลัวที่นั่นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดฝันเสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านร้ายด้านดีแต่คนจะกลัวในด้านร้ายมากกว่าด้านดีค่ะทุกๆครั้งเราจึงจะเห็นเวลาที่พระพระราหูมีฤทธิ์มากๆนะเช่นย้ายราศีนี่ค่ะก็จะมีพิธีกันแบบ โดยเฉพาะทางบ้านเรานะมีความเชื่อเรื่องเรื่องนี้กันมากอ่ะก็ วิธีส่งพระราหู พิธีบูชาพระราหูแล้วก็แก้เคล็ดสารพัดอย่างอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อเพื่อให้การที่ ในช่วงในช่วงเวลาที่รา ดาวพระเคราะห์คือราหูย้ายเนี่ยดวงเราจะได้ไม่กระทบกระเทือนอืมเพราะเป็นดาวแรงนะคะดาวแรง ราหูกับเกตนี่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเป็นอะไรที่สวนทาง ชาวบ้านดาวอื่นใช่ไหมคะจะมีปกติโคจรไปอีกด้านหนึ่งอ่าไปอ่าแต่แต่ราหูเนี่ยจะมีโคจรตรงข้ามกับดาวอื่นๆทั้งเก้าอ่าทั้งเจ็ดดวงที่ที่ใช้ในโหราศาสตร์ที่เป็นมาตรฐานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ที่สำคัญสุดคือรอบนี้ค่ะพระราหูโคจร จากมิถุนจะเข้าจะเข้าพฤษภเนี่ย โควิดไม่พอเรากลัวกันมากว่าราศีพฤษภเนี่ยเป็นเป็น เรือนการเงินของดวงเมืองดวงโลกแล้วก็ดวงเมืองแบบเราก็เฮ้ยแค่นี้ยังไม่พออีกเหรอถ้าเกิดถ้าเกิดจะต้องราหู มามาอยู่เรือนการเงินเนี่ย เราจะอยู่ยังไงกันต่อแค่นี้ก็มากมายแล้วเลยนะคะตามเกณฑ์โหรไทยเขาถือนะคะเกณฑ์โหรไทยมีมีตำราเขาว่าไว้ถือกันมากเลย ดวงใครที่มีพระราหูอยู่ในเรือนที่สองกับเรือนที่สี่เนี่ยเขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ ความหมายนี้เนี่ย อาจารย์จะต้องอธิบายเพิ่มเติมอีกแน่นอนแล้วก็มีตัวอย่างที่น่าพูดถึงอีกเยอะมากและเราจะต้องลงรายละเอียดในเรื่องนี้กันแต่เราวันนี้วันนี้ วันนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลพิเศษนะคะทางจีนก็เป็นเดือนเดือนผีใช่ไหม นรกเปิดขึ้นมาแล้วก็เป็นเทศอยู่ในช่วงเทศกาลคเนศจตุรถีแล้วก็หลายสิ่งอย่างก็ ทางทีมงานเพจสยามมงคลก็เดินทางมาไหว้พระค่ะวันนี้ก็มา ไหว้พระ ปีเสียค่ะแล้วก็มาบูชาปีเสียนะคะที่วัดแดงประชาราษฎร์ได้สักการะ หลวงพ่อแดงได้รูปปีเสีย ขอพรค่ะขอโชคขอลาภเลยค่ะขอความคุ้มครองแล้วก็ได้กราบนมัสการ พระอาจารย์หลวงพ่อธงชัยธรรมกโมท่านเจ้าอาวาสนะคะก็รู้สึกว่าก็โอเคก็ ตอนแรกๆมาร้อนๆตอนนี้ก็ร่มเย็นดีกลับไม่ทันก็เลยไลฟ์สดตรงตรงตรงวัดนี้เลยค่ะก็ก็แปลกดีเนาะราหูจะมาก็มีอะไรแปลกๆแบบนั้น คำถามคำถามที่ว่าราหูย้ายมา ที่ราศีพฤษภเนี่ยซึ่งเป็นเรือนของดาวพระศุกร์เป็นเรือนกระดุมพระทางภาษาศัพท์ศัพท์โหรก็ใช้คำว่ากระดุมพระนะ ก็คือคือเงินอะเรื่องเกี่ยวกับเงินทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ที่ถือพูดเมื่อกี้ว่าราหูค้นทรัพย์เนี่ย มันจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ตอบได้เลยนะคะว่าประสบการณ์ที่ดูดวงมาแล้วก็ตามที่สถิติโหรทั้งหลายทั้งปวงมีมาเนี่ยนับว่าจริงจริงค่ะจริง แต่มีข้อยกเว้นนะคะทุก ดาวทุกดวงไม่ว่าจะเป็นดาวบาปเคราะห์หรือดาวสุภเคราะห์ ตำแหน่งเรือนทุกเรือนไม่ว่าจะเป็นเรือนสุภะเรือนมรณะเรือนวินาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกทุกอย่างเนี่ยจะมีความหมายในสองด้านเสมอค่ะต่อให้เป็นเรื่องดาวที่ให้ผลร้ายก็จะมีมีผลดีในนั้นอยู่ด้วยเช่นเดียวกันแต่จะดีสำหรับใครดีแบบไหนก็อีกแบบหนึ่งคือโดยโดยธรรมดานะคือคนเราอ่ะจะไม่ชอบจะไม่ชอบความลำบากใช่ไหมไม่ชอบความยากไม่ชอบความลำบากไม่ชอบความยากจนไม่ชอบข้อจำกัดไม่ชอบโดดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยโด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 ยทั่วไปจะเป็นแบบนั้นใช่ไหม เวลาที่ดาวสมมตินะสมมติดาวบาปเคราะห์เช่นดาวอังคารเอ่ยดาวเสาร์เอ่ยดาวราหูอะไรที่ในกลุ่มที่แรงๆมาเนี่ยคนที่รักสบายก็ไม่ชอบละเพราะจะทำให้เราต้องต่อสู้ดิ้นรนไงต้องลำบากไงต้องเดินทางต้องอาจจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นทุกข์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นทุกข์โดยเฉพาะดาวเสาร์นี่นะคะเต็มไปด้วยข้อจำกัดแต่ขณะเดียวกันไอ้ไอ้คุณคุณค่าของดาวบาปเคราะห์เนี่ยนะคะ อย่างอังคารเนี่ยเป็นดาวนักสู้ใครที่ดาวอังคารดีๆในดวงเนี่ยก็เข้มแข็งไงคะอ่าหมายถึงต้องดีนะเข้มแข็งมีพลังเป็นนักต่อสู้แล้วก็ถ้าดาวอื่นดีประกอบก็สู้และชนะหรือเป็นนักกีฬาที่เราแบบทั่วโลกต้องกรี๊ดต้องแบบอู้และผลประโยชน์มหาศาลก็ตามมา จากความการใช้กำลังอ่ะอะไรอย่างนั้นก็มีอ่าอย่างนั้นก็มีก็เขาก็เหนื่อยไหมล่ะก็เหนื่อยนะซ้อมตลอดเวลาใช้พละกำลังตลอดเวลาอันนั้นก็มันให้ผลดีได้ด้วยไงคะอ่าชัยชนะแบบนั้นก็ให้ผลดีได้ด้วย อ่าถ้าดาวปรับเคราะห์ให้ร้ายมันก็มันก็มีบ้างนะเช่นบาดเจ็บอุบัติเหตุการทะเลาะเบาะแว้งอันนี้อันนี้มันก็จะเป็นส่วนที่เวลาที่มันให้โทษใช่ป่ะแล้วก็ ทุกดวงเป็นแบบนั้นดาวเสาร์ก็เช่นเดียวกันดาวเสาร์ให้คุณเนี่ยโอ้โห หลักหลักทรัพย์หลักฐานแน่นหนามั่งคั่งมากเลยบริวารเยอะแยะมากมายนะสมบัติเยอะอะไรเยอะแต่ขณะเดียวกันดาวเสาร์ก็จะให้ให้ ในในในความให้คุณน่ะเศรษฐีทั้งหลายนะที่เป็นแบบมหาเศรษฐีไปดูดวงใครก็ได้ <laughs> เรียกว่าที่ที่มีแบบความเป็นปึกแผ่นมีอาณาจักรมีอะไรอย่างเงี้ยนะมีอาณาเขตของตัวเองที่แบบแน่นๆเนี่ยดาวเสาร์ดีให้คุณทั้งนั้นดาวเสาร์แบบแรงทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอพอดาวเสาร์แรงแล้วเป็นยังไงอ่ะ เราเราเราผู้มีทรัพย์มากเราผู้มีบริวารมากเนี่ยไม่มีทางจะอยู่ได้อย่างเป็นสุขปกตินะ ไปไหนจะต้องมีอะไรอ่ะมีคนคอยจัดการนู่นนั่นนี่ให้ต้องเซตให้มันได้เลยนะคะต้องแบบกำกับควบคุมให้ได้ เหมือนกับเหมือนอะไรเหมือนเรามีสมบัติเนี่ย เราครอบครองเราดูแลมันไม่ได้นี่คนมาปล้นอะไรเราก็คุ้มครองสิ่งที่เรามีไม่ได้เราเราก็ไม่มีปัญญาที่จะเป็นได้นะคือประมาณนั้นประมาณนั้นยกตัวอย่างค่ะ มาราหูอันนี้อันนี้ การพูดถึงราหูไปเลยตรงๆเนี่ย ไม่ควรนะคะอาจารย์พยายามจะให้เห็นหลายแง่มุมของดาวบาปเคราะห์ แต่คราวนี้ คืออย่างนี้ใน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 ดวงไทยอ่ะโหรไทยเก่งมากเขาจะเปรียบเทียบเพื่อเวลาเวลาสอนลูกศิษย์นะก็ตำราสมัยก่อนคนอ่านหนังสือไม่ไม่ค่อยจะเก่งอ่านไม่ออกกันหรอกต้องใช้อาศัยความเข้าใจความอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะใช้คำพูดสั้นๆง่ายๆค่ะ เนี่ยในในดูดวงนี่นะพระอาทิตย์เปรียบเสมือนอะไรถ้าเป็นต้นไม้พระอาทิตย์จะเปรียบเสมือนรากแก้วเออใครที่พระอาทิตย์ในพื้นดวงดีเขาก็จะเป็นมีความเข้มแข็งยั่งยืนมีโอกาสใหญ่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมพระจันทร์คืออะไรอะไรพระจันทร์คือลำต้นอะไรก็ว่าไปอ่ะ ดาวพฤหัสคือผลศุกร์คือดอกเลยใช่ไหมคะที่ แต่ราหูนี่สิคืออะไรคือด้วง คือปลวกอะไรอย่างเงี้ยคืออะไรที่มันจะมารบกวน ทำร้ายสิ่งที่ ที่มันโตโตอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้ไอ้นี้มันมีปริศนา ปริศนา ธรรมอยู่ในนั้นพอสมควรก็ราหูอ่าราหูย้ายเข้าพฤษภใช่ไหมคราวนี้เนี่ย พฤษภเป็นเรือนของดาวศุกร์ดาวศุกร์คืออะไรดาวศุกร์คือเงินเงินเงินของใครของของคนทั่วไปนะคือคือเราทุกคนต้องอยู่ในโลกใบเดียวกันอ่าข้อที่หนึ่งเราถึงต้องได้ดูดาวดวงที่เป็นดวงโดยรวมก่อนก่อนที่จะมาแยกย่อยลงแล้วคนแต่ละคนก็ต้องอยู่ในที่แต่ละที่บนโลกนี้อ่าในแต่ละที่ก็จะได้รับอิทธิพลดาวแตกต่างกันไปแต่ขณะเดียวกันไอ้ที่เป็นภาพรวมเนี่ยมันมันจะมันจะแบบเหมือนกันหมดอะไรอย่างนี้นะคะเหมือนเราเห็นพระจันทร์อ่า ใช้พระจันทร์ดวงเดียวกันใช้พระอาทิตย์ดวงเดียวกันเพียงแต่คนที่อยู่ซีกโลกเหนืออาจจะร้อนในเวลานี้ซีกโลกใต้ร้อนในเวลานี้แต่มันก็จะมีส่วนอะไรทำนองอย่างนี้นะคะยกตัวอย่างคราวนี้พูดถึงดาวศุกร์ใช่ไหมเรื่องเงินเรื่องเงิน คือ ตั้งแต่ตั้งแต่โควิดมาคือก่อนหน้านั้นโลกเราก็วุ่นวายมากเนาะก็เราก็พูดหลายครั้งว่าเป็นช่วงเปลี่ยนยุคแล้วก็มาเนี่ยมาโควิดมาจัดการซ้ำอีกนะมาจัดการอีกอันนี้ชัดสุดเลยมันก็มันก็เราเรายังไปไม่ถูกกันเลยนะตอนนี้ไม่มีอภิมนุษย์คนไหนสามารถลุกขึ้นมาบอกได้เลยว่าเดี๋ยวเราต้องทำสิ่งนี้แล้วโลกจะเปลี่ยนอย่างนี้อย่างนี้ไม่ยังไม่มี <laughs> ยังไม่มีเพราะมันยังไม่สิ้นมันยังไม่สิ้น วงวง ยังไม่สิ้นจังหวะของการเปลี่ยนเลยมันยังไม่เข้าที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันยังอยู่ในช่วงระหว่างการเปลี่ยน ดังนั้นราหูมาที่นี่ค้นทรัพย์ไหมก็โอเคก็ก็นับว่าค้นทรัพย์แต่มันไม่ใช่ค้นธรรมดานะคะในมุมมองของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ถือว่า มันต้องอิงตำราเยอะมากอันนี้เดี๋ยวคือคือเราต้องคุยกันเรื่องนี้ยาวแน่นอนอะไรอย่างนี้นะคะรวมไปถึงอิทธิพลของราหูของทุกราศี ดาวศุกร์ที่ ดาวศุกร์เป็นเรื่องแทนเงินของของของโลก แล้วก็ของของแต่ละคนด้วยแทนความแทนการเงินเป็นอันดับสำคัญเพราะว่าเรือนที่ดาวศุกร์ไปเนี่ยเน้นเรื่องเงินการชีวิตการใช้ชีวิตความเป็นอยู่การบริโภคมากกว่าเรื่องความรักนะความสัมพันธ์ก็เน้นความสัมพันธ์ในครอบครัว คนใต้ปกครองดูแลมากกว่าความสัมพันธ์ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้นี่ขอพูดแบบเร็วๆนะพอศุกร์มาปุ๊บแล้วมันจะต้องเฮ้ยแบบแย่ไปเลยไหม อะไรอ่ะเหมือนเหมือนน้ำพัดพาทรัพย์สมบัติหายว่าไปกับตาอย่างนั้นหรือเปล่าที่ราหูจะมาค้นทรัพย์นะหรือว่าราหูจะเหมือนโจรที่มาคอยส่องเอาเฉพาะสิ่งมีค่าไปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าราหูจะมาทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะก็ก็อย่างที่ว่าว่าดาวทุกดาวทุกดวงให้ให้ทั้งคุณให้ทั้งโทษอาจารย์มองว่า เราในสิบสองราศีเนี่ย ไม่ว่าดาวใด โดยเฉพาะ แม้แต่ราหูนะคะ เขาไม่ได้ให้โทษไปทุกราศี แล้วในหนึ่งราศีเนี่ยใช้เวลาหนึ่งปีครึ่งเนี่ย เขาก็จะไม่ได้ให้คุณให้โทษไปตลอด หนึ่งปีครึ่งมันกี่วันเนี่ยสามร้อยหกสิบห้าบวกกับอีกเลยก็ก็กี่เพราะว่าก็ ก็ห้าร้อยวันอะไรอย่างนี้นะราหูไม่ได้ให้โทษทั้งห้าร้อยวันแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมันก็ต้องมีจุดที่มันเข้มข้นว่าไอ้ตอนนี้เป็นช่วงที่มันเฮ้ยต้องระวังใครๆก็เลี่ยงไม่พ้นอะไรอย่างนี้นะคะหรือยากมากอะไรเงี้ย อีกอันนึงก็คือช่วงที่ชิลๆก็ได้ช่วงสบายก็มีและที่สำคัญราหูเนี่ยเป็นดาวเป็นดาวที่ จอมจอมให้โชคเลย พวกนักพนันนักเสี่ยงทั้งหลายรวยเพราะราหูทั้งนั้นอะไรอย่างนี้นะคะคนยิ่งใหญ่คนมีชื่อเสียงเวอร์เนี่ย ได้มาจากราหูทั้งนั้นไปดูในดวงเขาจะเห็นว่าดวงคนพวกนี้เนี่ยจะจะมีราหูเด่นเป็นพิเศษอันนี้คือราหูก็ให้คุณได้ใช่ป่ะคราวนี้อ๋อเมื่อกี้พูดถึงสิบสองราศี ในสิบสองราศีเนี่ยมันจะมีราศีที่ที่เป็นเป็นเป็นที่ที่ราหูอยู่แล้วราหูให้คุณแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยก็มีอย่างเช่น ราศีกุมราศีตุลราศีมิถุนอ่าแต่แต่อ่ากุมเนี่ย ทางโหราศาสตร์ไทยถือว่าราหูเป็นเป็นเกษตรคู่กับดาวเสาร์ด้วยซ้ำนะคะ ส่วนในราศีตุลเนี่ยราหู เขามีฤกษ์ของเขาอ่ะก็คือมีมีเรือนสำรองของเขาอยู่ที่นั่นเวลาราหูมาเนี่ยสังเกตดูได้ช่วงไหน หรือในดวงใครนะมีอ่ะส่วนมากคนนั้นก็จะเป็นคนเป็นที่รู้จัก ไม่เคยออกไปจากหมู่บ้านก็มีเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านนั่นแหละเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้นะคุณเคยตั้งแต่โจรยันอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ย ผู้หลักผู้ใหญ่ต้องเป็นคนที่แบบเข้าถึงเขาได้หมดหรืออะไรอย่างนี้นะคะคือเข้าถึงกันได้ไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรเงี้ยแล้วมิถุนล่าอะไรเงี้ย อันที่จริงตอนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราหูไม่ได้เป็นคู่มิตรเอ้ยไม่ใช่เป็นไม่ได้เป็นคู่ศัตรูกับมิถุนนะคะแต่แต่ที่มันมันพบอ่าอะไรอ่ะ อ่าวิกฤตทั้งหลายเนี่ยมันมีดาวอื่นประกอบซึ่ง อาจารย์กิ่งกมลเองเนี่ยไม่ได้มองที่พิษราหูอ่า อ่าเรื่องโควิดแต่มองที่การเปลี่ยนยุคไปเลยคือเสาร์กับพฤหัสราหูมาประกอบอะไรเงี้ยแต่แต่พอราหูจะมาที่พฤษภเนี่ย มองว่านะคะมองว่า จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจโลกครั้งใหญ่ อันนี้อันนี้พูดบ่อยมากท่านใดที่ที่เป็นน้องใหม่อาจจะไม่เคยไม่เคยได้ยิน แต่ ก็ก็แชร์ออกไปนะคะแต่ท่านที่ที่ติดตามรายการอาจารย์ไม่ว่าจะทางวิทยุทางเพจอาจารย์จะพูดเสมอเลยอะค่ะว่าเนี่ยปีหกสิบปีอะมีครั้งหนึ่งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย สี่ร้อยห้าเนี่ย ตอนนั้นน่ะ เสาร์กับพฤหัสอยู่แบบนี้เลยอยู่ อยู่ราศีธนูกับราศีมังกรแบบนี้แหละ ก็มีผู้ใหญ่ลีตีกองประชุม เพราะว่าตอนนั้นน่ะประเทศไทยเพิ่งเริ่มมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับแรกเมื่อก่อนเรา ไม่รู้แหละอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีก็มี การทำมาหากินอีกแบบนึงมีคนเก็บภาษีอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วตอนนั้นก็คือมีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเสร็จไม่ไม่คือไม่ใช่เฉพาะแต่บ้านเราไงมันมันจะมีแบบไปทั่วโลกโรคระบาดก็อีกส่วนหนึ่งนะแต่แต่มันตอนนั้นมันสงครามอ่ะเออคือคือคนไม่ใช่โรคมาฆ่าเราคนก็ฆ่ากันเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ สงครามครั้งที่หนึ่งเสร็จสงครามครั้งที่สองมาเสร็จแล้วก็อะไรกันคนหวาดระแวงกันไปหมดเลยนะคน ล้วนหวาดระแวงอ่ะ <laughs> สายลับเต็มไปหมดวิชาลี้ลับทั้งหลายโอ้ทั่วโลกอะไรเงี้ยปั่นป่วนไปแล้วช่วงนั้นก็เนี่ยราหูก็ประมาณนี้ด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ พอพอหลังพอพอเปลี่ยนยุคอ่าเปลี่ยนยุคสักหน่อยนึงอ่าสงครามอะไรแล้วมาแล้วเนี่ยอ่าพศสองพันห้าร้อยอย่างที่ว่าพอดีสองพันห้าร้อย สาม สี่ ห้า หกอะไรช่วงเนี้ยเราก็มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับแห่งชาติฉบับที่หนึ่งก็คือเราเริ่มเราเริ่มมีวิธีการใช้ชีวิตที่เป็นเงินเป็นเรื่องของเงินนะคะเป็นเงิน จากภาคอะไรอะภาครัฐกับ ผู้นำรัฐรัฐทางรัฐกับทางประชาชนเราจะ ทำหน้าที่กันยังไง ก็คือมีมิติใหม่ทางเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยอย่างเห็นได้ชัดมีการสร้างงานสร้างรายได้อย่างที่เมื่อก่อนเราทำนาเราเอาข้าว ฉันฉันปลูกข้าวเสร็จฉันไปแลกไข่บ้านเธอเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกสมัยมันก็เปลี่ยนไปแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีอภิมนุษย์ ที่ไหนนะออกมาบอกได้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นจะเป็นแบบไหนแต่โหราศาสตร์ที่ราหูมาอยู่ที่นี่อาจารย์จะ เรียกง่ายๆว่าราหูค้นทรัพย์แน่นอนตอนนี้ก็คือมีเท่าไหร่ทรัพย์อยู่ที่ไหนราหูไปดึงออกมาใช้หมดเลยเพราะเราเดือดร้อนกันก็ต้องเอามาช่วยกันใช่ไหมคะอ่าระดมกันมาค้นเป็น ค้นจน <laughs> มามาคราวนี้คงจะค้นแบบหมดแล้วหรืออะไรก็ก็ว่าไปแล้วก็คือคราวนี้ก็จะเป็นช่วงที่ เราได้เห็น ได้เห็นภาพ ได้เห็นได้จังหวะเปลี่ยนแปลงอ่ะง่ายๆอ่า ในช่วงปีกว่านะใช้เวลาประมาณปีกว่าที่ราหูอยู่อยู่ราศีพฤษภเนี่ยอาจารย์ถือว่าโลกของเราแล้วก็ประเทศของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบเศรษฐกิจ แบบใหม่ซึ่งไม่ทราบว่าแบบไหนถามว่าดีขึ้นไหมแน่นอนเรียกว่ามันจะดีขึ้นในคือคือกลายเป็นกลายเป็นเริ่มต้นยุคใหม่ไปเลยมันไม่ใช่แค่รวยขึ้นมาปีสองปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่แบบนั้นมันมันจะเป็นอะไรที่มันจะเกิดมันจะเป็นระยะยาวซึ่งการเริ่มต้นแน่นอนแหละมันไม่มีมันไม่มีอะไรที่ที่ที่เอ่อที่เรียกว่าดีหรือไม่ดีอ่ะเหมือนเด็กเกิดใหม่เดินได้เลยมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องอ่อนแอต้อง ทุกทุกการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย มีมี หลวงวิจิตรวัฒการท่านชอบเรื่องแบบนี้และอาจารย์ก็ชอบเลยท่านบอกว่าเวลาดาวย้ายราศีเนี่ยก็จะเหมือนอะไร เหมือนท่านก็นั่งคิดอะไรเงี้ยจะเปรียบเหมือนนกอ่า บินจากกิ่งไม้ที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งเขาก็จะมีแรงถีบ เวลาดาวประเคราะห์เน้นเน้นดาวเคราะห์ดาวบาปเคราะห์นะย้ายราศีทีอ่ะก็ที่ที่เราเคยพักหลังมาเราเคยใช้กันเนาะราหูถีบอะไรอย่างเงี้ยดาวดาวดาวที่มันมาแรงมันจะไปแรงอ่ะมันเนี่ยมันก็ต้องมีแรงส่งมันจะถีบอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็วันนี้ก็ต้องฝากกันไว้ประมาณนี้อะค่ะว่าอิทธิพลราหูโดยภาพรวมจะเป็นแบบนั้น แล้วก็ต้องติดตามเพจสยามมงคลให้ให้ดีๆนะคะว่าเราจะเจาะลึกเรื่องนี้สำคัญมาก